ของ รางวัลที่ได้จาก CardRicherMall นะครับวันนี้จะแกะได้หม้อ ได้เตาไมเตาอบไมโครเวฟครับผม ลองดูนะครับ ยี่ห้อ Midea ครับ ยี่สิบนิ้วยี่ยี่บรรจุยี่สิบลิตรครับ CardRicherMall CardRicherMall มอบให้ครับโอ้ฉีกนี่กันหน่อยครับรีบ ชมกันนะครับ วาย
ก็อยู่ตรงนั้นน่ะ ก่อนที่ตรงกล้อง
ขอมีดหน่อย อ๋อมีแมวมานี่ด้วยครับ แมวมายินดีด้วยครับผม <laughs> แมวมาแสดงความยินดีด้วยครับ เนี่ยครับไมโครเวฟใหญ่ๆเลยครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณ CardRicherMall ครับผม